สวัสดีในตอนเที่ยงเที่ยงของวันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกหก ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปิ่นจะพาหลานชายปิ่นค่ะ น้องปังปังมาเที่ยวเล่นที่หาดกะรน อากาศร้อนมากนะทุกคนนะ เห็นบอกว่าวันนี้ประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด องศาได้ค่ะ โอ้โห แต่หลานปิ่นนี่ไม่สนใจเลยเดินดุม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 มาเล่นทรายมาเล่นกองทรายค่ะ โอ้ยตายแล้วป้าก็ร้อนยืนเฝ้าหลานอยู่เนี่ย หลานก็ยิ้มมีความสุข มันร้อนเหลือเกินเอ้ย หลานชายเอ้ย โอ้ย เด็กๆอายุแค่นี้เขาจะรู้ไหมว่ามันร้อนมัวแต่เล่นค่ะ ทุกคนดูบรรยากาศของหาดกะรนค่ะ ปิ่นอยู่ในช่วงประมาณต้นๆนะ ต้นๆของหาดกะรนค่ะ ทุกคน หาดกะรนมันยิ่งใหญ่ไพศาลมาก ยาวมาก มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะแวะลงโซนไหนกันเนาะ วันนี้ปิ่นพาหลานมาแวะโซนนี้ค่ะ เพราะหลานปิ่นดูเหมือนดูดูทรงแล้วจะชอบทรายมากกว่าทะเลค่ะ ทุกคนอ่ะมองหาพ่อ พ่อเขาหาย มองหาพ่อ ป้าเฝ้าอยู่นี่ไม่สนใจเลย ดูทรงเขาไม่ชอบน้ำทะเลเท่าไหร่ เขาจะชอบเล่นตักทรายอะไรอย่างเงี้ย สมใจอยากเขาแล้วแหละ เด็กผู้ชาย อ่ะยิ้ม อ่ะตักไปเลยครับ ตักไปเลย ปิ่นก็เฝ้าหลานเนี่ย ปิ่นก็ไม่ได้เป็นคนมีครอบครัว ไม่ได้เหมือนแบบแต่งงานมีลูกอะไรเงี้ย ปิ่นโสดไง ปิ่นก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับเด็กน้อยขนาดนี้ ไม่ค่อยรู้เลยว่าความคิดความอ่านเขาเป็นยังไง ต้องให้พ่อเขาดูแลเราอยู่ห่างๆค่ะ นี่ไปละ ตามไป ตามไป ดูซิ เทสซิว่าหลานจะชอบน้ำทะเลไหม กลัวค่ะ ดูดิ เด็กกลัวค่ะ เด็กไม่ชอบ เป็นครั้งแรกของน้องปังปังนะ ที่ว่าลืมตาดูโลกมาปุ๊บเนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เห็นทะเล น่าจะกลัวหรือเปล่าทุกคนเนาะ เพราะเขาเคยเล่นแต่สระเด็กเล็กๆไง พอเจอน้ำแบบนี้เขาจะรู้สึกยังไงไม่รู้ เขากลัวนะ กอดคอพ่อเขาเป็นยืนอยู่ห่างๆค่ะ อุ้ยดูขึ้นดูขึ้น กลัว เดี๋ยวร้องไห้แน่นอนดูทรงแล้วนะ <laughs> ได้ยินเสียงว่ากลัวไปไปไม่เอา ปิ่นก็ยืนดูทุกคนดูค่ะ หาดกะรนของเดือนเมษา สองห้าหกหก บรรยากาศเป็นแบบนี้อะ ร้อนมากทุกคน ดูดิ แล้วหาดกะรนมันยาวใช่ไหม ยาวแล้วแบบใหญ่มากอะ กว้างขวางอะ ทุกคนต้องหาที่ร่มเงานะ แต่ร่มเงาเขาก็มีเยอะดูดิ ทุกคน ต้นมนต้นไม้เขาก็มีเยอะนะ ถ้าใครจะมาเนี่ย ดูดิ เด็ก อื้อหือ กลัวแล้วค่ะ ร้องไห้ <laughs> หลานปิ่นไม่น่าจะ ไม่น่าจะชอบทะเล แต่อยู่บ้านปิ่นก็เห็นเขาเล่นสระน้ำบ่อยๆนะ ทำไมมาแบบนี้ดูดิ กอดคอเลยกลัว กลัว ไม่เอา ไม่เอา กลัว บอกไม่เอาแล้ว ไปไป ไปไป กอดคอนั่นเลยทุกคนดูดิ กลัวน้ำค่ะ ดูดิ น่าจะชอบเล่นทรายแหละปิ่นว่า ดู ให้พอเขาจัดการเรายืนอยู่ห่างๆ ดูดิ กอดคอ กลัวมากเลย ลอง เออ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 เริ่ม เริ่ม เริ่มชอบละ เริ่มชอบละ อื มเห็นไหม เออ เด็กน้อยโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น ใครมีลูกน้อยนะคะดูบรรยากาศได้เลยอืมเผื่อไว้ว่าดูเป็น guideline ค่ะจะพาลูกพาหลานมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนดูค่ะอือหือเห็นไหม ไปไม่เอาละหลานปิ่นไม่ไป <laughs> ไม่เอาละวิ่งไปไหนอ่ะปิ่นวิ่งตามปิ่นวิ่งตามไปไหนไปไหน ปังปังจะไปไหนครับปังปังไปไหน สงสัยอยากกลับไปเล่นทรายแล้วไปตามหลานน้อยไป ดูเขาจะไปไหนร้อนก็ร้อนทุกคนเนี่ยดูดิแต่ว่าพื้นทรายมันไม่ร้อนนะมันก็คือเดินเท้าเปล่าได้สบายสบายค่ะเห็นเห็นหลานปิ่นเดินไหมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาร้อนเขาอะไรนะ นี่ค่ะมามาหากองทรายไม่ชอบทะเลค่ะเอาขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมอืมเอาเอาละขอร้องละร้องขอให้ผู้ใหญ่ช่วยละจะขึ้นจะขึ้นไปอยู่ข้างบนอ่ะ ไปไม่มีใครช่วยทำไงอ่ะหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวานี่ แม่เขาอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรปิ่นก็ยืนเฝ้าอยู่ห่างๆอ่ะให้แม่เขาดูแลอืมจะขึ้นขึ้นได้ไหม แม่เขาดูแลยังไงเขาจะถ่ายรูปลูกเขาอย่างเดียว <laughs> คนเป็นแม่เนาะปิ่นว่าเนาะวิถีคนเป็นแม่นะถ้าเกิดสมมติว่าใครแบบมีลูกแบบเนี้ยปิ่นก็น่าจะว่าเหมือนกันอ้าว ผิดคาด นึกว่าจะกลับมาเล่นทรายไม่ใช่ จะไปเล่นน้ำทะเลเหรอ โอ้ อ่ะไปไป ตามไป อ่ะตามตูดหลานต้อยต้อยต้อยค่ะปิ่นอ่าจะไปตักน้ำทะเลนี่เอง ทุกคนดูนะกิจกรรมค่ะที่หาดกะรนใครจะเอาครอบครัวอะไรมาเที่ยวดูนะมีอะไรให้ทำอะไรอย่างเงี้ยเด็กน้อยก็น่าจะชอบไหมอ้าว แต่ตอนนี้มันร้อนเหลือเกินทุกคนแล้วก็หาดมันกว้างใหญ่เกินไปเดี๋ยวปิ่นจะพาครอบครัวไปที่อีกหาดหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวทุกคนตามต่อนะ